สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะจ๊ะใครดูอยู่ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เห็นคลิปใหม่ๆวันนี้ พาคนซนนะครับมาสุ่มจับปลานะครับเอาสุ่มใหม่มาให้อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดนะครับแล้วถามว่า นอกจากสุ่มจับปลาแล้วมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไร่นาคุณตานะครับ คุณตาก็ ยังอนุรักษ์ไว้นะครับไม้เดิมๆนะครับอันนี้เป็นต้นมะตูมป่านะครับ นี่ มะตูมป่าที่มันมีอยู่มันออกทุกปีนะครับแล้วก็จนต้นขนาดนี้แต่เป็นต้นหนามนะมันจะมีมันจะมีหนามนะครับอันนี้ใกล้สุดตัวนี้นะครับที่เขามามาเกิดใกล้ๆนี่ ซูมยังไงดีแสง นี่นะครับมะตูมนะครับ ต้นใหญ่มากตอนนี้ที่บ้านผมผมก็เอาไปเหมือนกันนะครับแต่มันจะใหญ่กว่าต้นนี้นะครับมันจะอยู่นู่นนะครับท้ายท้ายนาตรงนู้น ลูกลูกเท่ามะพร้าวเลยลูกใหญ่นะครับแต่มันก็มีหนามหน่อยๆ ไม่เยอะนะครับนู่นนู่นดกมากนะครับ อันนี้สำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะครับ ก็จะมีตอนนี้เขียวอยู่ ที่นี่ไม่มีการทำเชื่อมนะครับ Maesot ก็จะมีส่วนใหญ่ก็ อ่าจะเอาผลสุกนะครับ ไปขายกัน รอให้มันร่วงเองนะครับตามธรรมชาติอันนี้ก็จะเป็นต้นจามจุรีใหญ่นะครับ ที่อาศัยร่มเงากันอยู่ แล้วก็ปลาเล็กจะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นหมากเม่า หมากเม่าจะอยู่นู่นนะครับหมากเม่าธรรมชาติ ธรรมชาติแท้ๆนะครับฟังเสียงเอานะ เนี่ยเม็ดฝนหล่นนะครับที่ค้างอยู่ใบไม้นะครับ หล่นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะฮะ ตามหาหมากเม่าแต่มาเจอ ต้นอะไรเนี่ย <laughs> นี่นะครับมันจะเป็นต้นอย่างนี้นะครับ นี่เป็นลูก แต่มันมีหนามนะต้นเนี้ยนะครับ เป็นเหมือนต้นละมุดเลยนะครับ นี่ นี่ แล้วมันออกใบด้วย เออ มันตกแล้วมันจะ ติดต้นเลยเป็นต้นเลยหรือเปล่า เยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวหาก่อน หมากเม่าอยู่ไหนก็ไม่รู้ น้าก็ไม่อยู่ อ้าว อ๋อนี่ไงอันนี้หมากเม่าเล็กนะครับ อันนี้หมากเม่าเล็กไม่ใช่หมากเม่าข้าวเหนียว นี่นี่อันนี้หมากเม่าเล็กนะฮะ นี่ นี่เป็นหมากเม่าเล็ก นี่ เอ๊ะหมากเม่าข้าวเหนียวอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาก่อน มันจะใหญ่กว่านี้นะครับ ถ้าเป็นหมากเม่าภูพานเนี่ยจะเม็ดเป้งเลยใช่ไหมตามที่เราเห็นกันตามสื่อออนไลน์ทุกวันนี้นะครับแต่เนี้ยเป็นหมากเม่าหมากเม่าพื้นนะครับหมากเม่าป่า นะเม็ดเขาจะ ไม่ใหญ่มากนี่เม็ดเขาจะแค่นี้ นี่เม็ดเขาจะดำๆแบบนี้นะครับ เม็ดเล็กๆนะครับอ่ะลองกินดู นี่หมากเม่าลองเคี้ยวๆดู อ่ะเคี้ยว หวานไหม หวานแต่มันเม็ดมันเล็กอ่ะอ่ะ นี่นะครับหมักเม่า
เอานั้นมาตัดเอา
นี่ ครับเวลามันสุกนี่มันสุกขนาดนี้นะ
ที่เพื่อนนะเอากระด้งมาลองปืนนะ
อันนี้สำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะครับหมักเม่าภาคเหนือนะแม่สอดนะ เม็ดมันจะประมาณนี้ดำปีกันหมดละ
เล่นไอ้ตรงนี้
มันสู้มันสู้หมักเม่าภูพานไม่ได้เพราะภูพานมันใหญ่ครับ แล้วมาสำรวจหมายตรงห้วยนะครับ
ใช่ พูดอะไรเนี่ย ดี
เจอแต่ปู
ดีอันนั้นป่วย
ปลาใหญ่ไม่เจอเลย
ดีดี
เจอแต่ปลาเล็กๆแป๊บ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 
ดีดีอันนั้นป่วย
ปูนาลูก
ปูนา
ครับปูนา
ปูมาจากไหน
ฮะ
ปูมา
มันก็อยู่ในนาไงปูนาจะมาจากไหนล่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน
ดีดีพี่ก็จะให้ดีอุ้มมา
ไม่อุ้ม มาเรามาเดินดูฝั่งนี้
มันก็
โอ้ฝั่งนี้น้ำเยอะเนี่ย
มันมีปลา
โอ้มีปลา มีปลาแต่ปลาตัวเล็ก
มันลุน
ไปเดี๋ยวเราลงลงตรงนี้ง่ายกว่า
มัน มันมีทางลงไหม
มี เมื่อก่อนเมื่อก่อนดีมาเอาต่อตรงเนี้ยที่ทำในลงใน YouTube อ่ะ ดีมาเอาต่อตรงนี้
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันจะ มันจะต่อยคนไงดีก็เลยเอาเอามันไปเลย
ใครอ่ะ
ต่อ มันเหมือนผึ้ง
พึ่ง
ปล่อยให้นายพรานอยู่นั่นก่อน เดี๋ยวจะมาตอนเนี่ยครับเอาตุ้มตอนมาตอนใน นี่หมักเม่านะครับอันนี้ต้นมะขวิด มะขวิดต้นนี้นี่อายุสิบกว่าปี ต้นอยู่แค่เนี้ยสูงอยู่แค่เนี้ย <laughs> ผมเนี่ยแหละซื้อมาปลูกไว้ เฮ้ยกี่ปีเข้าไปแล้วเนี่ย นะ นี่หมักเม่าอยู่นี่ อ่าอันนี้ อันนี้ก็ดูเหมือนใหญ่แล้วนะมันก็ใหญ่ได้แค่นี้แหละมันสู้หมักเม่าภูพานไม่ได้นะครับ หมักเม่าภูพานมันจะ ใหญ่มาก หมักเม่าข้าวเหนียวมันก็จะได้แค่นี้แหละนะครับ ดูดูจากสภาพแล้วมันน่าจะได้แค่นี้แหละมันน่าจะไม่ได้ใหญ่อะไรไปกว่านี้หรอก นี่นะครับ ลูกเขาก็ ประมาณเนี้ยนะครับ ได้ประมาณนี้ เนี่ยมันก็ใหญ่ ใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้ที่เราเอาไม่เท่าไหร่นะครับหนีไม่หนีกันเท่าไหร่ อืม อืมถ้ามันมีไข่ยาเปรี้ยว เนี่ย มันก็จะประมาณนี้แต่มันมันก็ดูใหญ่กว่าหน่อยนะครับสำหรับภูมิภาคเนี้ยนะ สำหรับภาค ภาคบ้านเราเนี่ยแม่สอดเนี่ยมันก็อันนี้ก็ถือว่าดูเหมือนใหญ่แล้วนะครับ มันก็จะใหญ่กว่าที่เมื่อกี้ที่เราเด็ดนะอันนั้นขี้ตาเลยนี่ไง
ไหนอ่ะ
นี่ไงข้างหลังนี่ไงปลาเล็กเต็มเลยเนี่ย เนี่ย นี่นี่นี่วิ่ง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 มาเต็มเลยโอ้ยเยอะแยะเลย เออโหมีการเสียบด้วยซุป
ได้ไหม
ล้วงถึงป่ะ เห็นไหมมีไหมมีปลาไหม
ไม่
ไม่มี <laughs> ต่อให้มีมันก็น่าจะไม่อยู่อ่ะเพราะว่ามันลอดรูได้ <laughs> สุ่มนี้น่าจะต้องนู่นอ่ะปลาประมาณสองนิ้วอ่ะ ตัวเล็กไปนี่น่าจะไม่ได้ปลาเดินเลยลุยเลยสุ่มไปเลย พามาเล่นน้ำ อันนี้ทุ่งนานะครับ นาข้าว เขียวขจี พายุเข้า Maesot ตอนนี้ก็ นี่นะครับได้ใบมะตูมมาเดี๋ยวไปกินกับลาบแล้วก็ตอนกิ่ง หมักเม่า ไว้เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะพาเด็ก จับปลา อ่ะเด็กก็ลุย เชิญเลยลุยเลย
ไม่เห็นเลย
เออ ลุย โอ้มีน้อยหน่าอยู่นี่ น้อยหน่าก็แมงกินซะเยอะเลย ไปไปทางนู้น ไปทางนู้น ลุย ค่อยๆสิ พานอะไรว่าเดินดังยังเลย เดี๋ยวค่อยๆไหนปลาไปไหนหมดแล้วมาดิจับให้ อ่ะเดินไปเอาสุ่มไปด้วยดิสุ่มไปด้วยสุ่มไปด้วย สุ่มด้วยเผื่อปลาวิ่งมาเอาควบด้วยดิเออปลาโดนไหม ถ้าปลามันมีมันจะโดนสุ่มมันจะโดนตึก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  ตาสุ่มมันใหญ่ไงประเด็น อ่ะลุย โอ้ยในพานนั่นเนี่ย ในพานหัวเหม่ง นี่ปลามอยู่ตรงนี้ ปลามอยู่ตรงนี้
ไหนอ่ะไม่เห็นเลย
นี่ไง โอ้ยวิ่ง ทวนน้ำขึ้นไปแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ไง นี่นี่ ปลาอยู่อยู่นี่ปลาอยู่นี่ เออ ก็เดินลุยอย่างเดียวเลยไม่สุ่มเลยอ่ะ มันก็สุ่มควบบ้างดิ ไม่ควบมันไม่ได้ปลาอะไรล่ะ เล่นเดินแบบสุ่มงมด้วยงม อันนี้ท่ามาตรฐานที่จำมาจากดี <laughs> ล้วงแล้วเจอปูรับรองรู้เรื่อง สุ่มนี้คงจะจับกันครั้งเดียวแหละแล้วก็ต่อไปก็คงไม่เอากันแล้วภารกิจสำเร็จแล้ว ไหนดูสิ ปลาช่อน
ไม่ใช่เหรอ
ครับ
ไอ้ที่เราไปดูกันเหรอ
ครับ
ที่ไหนอ่ะ
ห้ามมาไปปล่อยในสระดีนะ
โอ้ย
กินปลาดีหมดนะ
ว่าอยู่อยู่ตรง
ฮะ อ่ะไปเดิน เดินตามปูไป แล้วก็ เปิดหมานด้วยปลาช่อน <laughs> ไปเดินไป
ทีนี้เราเอาน้ำด้วยป่ะ
เออไป
ก็จะเอาน้ำที่ไหนอ่ะ
มันไม่มีขวดอ่ะเดี๋ยวใส่ขวดให้มานี่ เดินไปนู่นเดินไปนู่น ไปรีหา หาขวดให้ไป นี่
มันคือกระรอก
เออ มันไม่ใช่กระรอก มันเป็นตัวเล็กกระรอกเล็กนี่ไง ตัวลายๆนี่ไง
กระลอกไม่คล่อมมึงอะกระลอกนะ
มันมาจากไหนอ่ะ
เออ อย่านั่งตักดิเฮ้ย เดี๋ยวมือสั่นซูมไว้ นี่ เห็นไหมเห็นไหม
แมวที่บอก
นี่
บอกเขาแป้งไว้อะ
นี่
มัน
แป้งไว้แมวแล้ว
ทำไมมันไม่เอาไปอ่ะ
มันเอาไปไม่ได้ มัดไว้ มัดข้าวโพดไว้ให้มันมากินไง นู่น มันมีสองตัว
ไหน
นู่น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 อยู่ตรงนู้นนู่นนู่นนู่น
แม่ยิงตาปัง
นู่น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 ดิ้นอยู่ตรงนู้นนู่น
เล่นไก่อะเดี๋ยวมาดอก
ไม่ เนี่ย ไม่ ไม่ เนี่ย มากินข้าวโพดอยู่เนี่ย โอ้ ดูสิ ไม่กลัวคนด้วย
มันหิวเหรอ
มันหิวสิ
มันจะไม่ได้กินเลยเหรอ
นี่ไง เออ มันกินข้าวโพดได้ไง
มันจะไม่ได้กินอะไรเลยเหรอ
ใช่
มันกินปลาของเขาเหรอ
ใช่ มันกินข้าวโพดเนี่ยฮะ เนี่ย เนี่ยดูสิ หนีไหมเนี่ย โอ้ นั่นไง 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 นี่ไง นี่ไง กินข้าวโพดนี่ไง โอ้ ไม่กลัวคนด้วย
ใช่ เก่งมากเลย
เฮ้ย <chuckles>